สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กลายเป็นไวรัลมาก ๆ เลย คือเหตุการณ์ Kiss Cam ในคอนเสิร์ต Coldplay ที่มันไปเกี่ยวข้องกับ CEO แล้วก็ผู้บริหาร HR ของบริษัทเดียวกันนะครับ เราจะมาลองวิเคราะห์กันในมุมของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ของไทยเรานี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง ๆ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งรายงานข่าวต่างๆ ที่ออกมาเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ ด้าน PDPA ของไทยด้วย ที่พูดถึงเรื่องการถ่ายภาพในที่สาธารณะโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจแง่มุมทางกฎหมายที่มันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยการถ่ายภาพแบบ Kiss Cam เนี่ยมันผิดกฎหมาย PDPA หรือเปล่า แล้วกฎเกณฑ์เวลาคนทั่วไปถ่ายภาพติดคนอื่นในที่สาธารณะ กับกรณีที่ผู้จัดงานเป็นคนถ่ายเองเลยเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง มาลงรายละเอียดกันครับ เริ่มจากตัวเหตุการณ์ก่อนเลยนะครับ คือเป็นคอนเสิร์ต Coldplay ที่ Gillette Stadium แล้วก็มีช่วง Kiss Cam ที่กล้องเนี่ยดันไปจับภาพคุณ Andy Byron ซึ่งเป็น CEO ของบริษัท Astronomer กับอีกท่านคือคุณ Kristin Cabot เป็นผู้บริหารฝ่ายบุคคลหรือ HR ของบริษัทเดียวกันนี้แหละครับ ประเด็นคือทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีครอบครัวอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ แล้วพอภาพขึ้นจอปุ๊บ คุณคริส มาร์ติน นักร้องนำก็มีการพูดแซวขึ้นมาทำนองว่า เอ๊ะ คู่นี้เขากำลังมีความสัมพันธ์แบบชู้สาวกันหรือเปล่า หรือไม่ก็คงขี้อายมากๆอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ ซึ่งปฏิกิริยาของทั้งคู่ตอนนั้นก็คือ ดูตกใจ อึดอัด แล้วก็พยายามหลบกล้องเลย
มีการระบุตัวตนของทั้งสองคน จนสุดท้ายเนี่ยซีอีโอก็ต้องลาออกไป ส่วนผู้บริหาร HR ก็โดนพักงานชั่วคราว กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากในโลกออนไลน์เลยค่ะ
ครับผม แล้วทีนี้มันก็เกิดคำถามเรื่องกฎหมายขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจคือ คนส่วนใหญ่เลยนะคะ มักจะเข้าใจไปก่อนเลยว่าเฮ้ยการถ่ายรูปหรือวิดีโอใครก็ตามเนี่ย ถ้าเขาไม่ยินยอมมันผิด PDPA แน่ๆ แต่ว่าจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งข่าวทั้งบทวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะคะ โดยเฉพาะถ้าดูตามกฎหมาย PDPA ของไทยเราเอง มันมีข้อยกเว้นอยู่ค่ะ
ตรงนี้สำคัญเลยครับ คือ PDPA ของไทยเราเนี่ย ในมาตรา 4 วงเล็บ 1 เขามีข้อยกเว้นไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับสำหรับการเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ที่ทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อกิจกรรมในครอบครัว ซึ่งหลักการยกเว้นแบบนี้เอาจริงๆก็คล้ายๆ กับกฎหมาย GDPR ของทางยุโรปเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นแนวทางที่คล้ายกัน
ก็หมายความว่าถ้าผู้ชมคอนเสิร์ตคนอื่นเนี่ยเขาถ่ายรูปบรรยากาศทั่วไป ถ่ายวิดีโอ แล้วบังเอิญติดภาพของ CEO กับ HR คู่นี้ไป แล้วเขาเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา แบบที่ไม่ได้ทำเพื่อหาเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับงานอาชีพอะไร แบบนี้ก็อาจจะไม่อยู่ภายใต้บังคับของ PDPA เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นการใช้ส่วนตัวจริง ๆ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เชิงพาณิชย์หรือวิชาชีพ ก็จะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 41 ไป ดังนั้นคนทั่วไปที่ไปงานอีเวนต์ ไปคอนเสิร์ต แล้วถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอติดคนอื่นในฝูงชนเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะผิด PDPA โดยอัตโนมัตินะคะ
โอเค ชัดเจนครับสำหรับกรณีคนทั่วไปถ่าย แต่ทีนี้พอเป็นกรณีของผู้จัดงานเองที่ใช้ Kiss Cam ถ่ายภาพขึ้นจอใหญ่ อันเนี้ยสถานการณ์เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยต่างกันชัดเจนเลย เพราะว่าการกระทำของผู้จัดงานเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับกิจกรรมทางธุรกิจ หรือกิจกรรมเชิงพาณิชย์ของเขา ดังนั้นการถ่ายภาพโดยผู้จัดงานในลักษณะนี้ มันต้องอยู่ภายใต้บังคับของ PDPA อย่างแน่นอนค่ะ
แล้วพออยู่ใต้ PDPA นี่ผู้จัดต้องไปขอความยินยอมหรือ consent จากทุกคนที่กล้องแพนไปโดนก่อนไหมครับ ถึงจะฉายขึ้นจอได้
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือจริง ๆ แล้วกฎหมาย PDPA เนี่ยไม่ได้บังคับตายตัวว่าต้องใช้ฐานความยินยอมหรือ consent เสมอไปนะคะ กฎหมายเปิดช่องให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ในที่นี้คือผู้จัดงาน สามารถอ้างอิง ฐานทางกฎหมายอื่น ๆ ได้ในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งสำหรับกรณี Kiss Cam แบบนี้ ฐานที่น่าจะเกี่ยวข้องและผู้จัดอาจจะพิจารณาใช้ได้มากที่สุดก็คือฐานประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย หรือที่เราเรียกกันว่า legitimate interest นะคะ ซึ่งอยู่ในมาตรา 24 ของ PDPA
ประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายหมายถึงว่า ผู้จัดเขาสามารถอ้างได้ว่าการมีคิสแคมเนี่ย มันจำเป็นนะ เพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนานในงานทำให้คนดูมีส่วนร่วม หรืออาจจะเพื่อการประชาสัมพันธ์งานอะไรแบบนี้หรือครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผู้จัดอาจจะอ้างประโยชน์เหล่านี้ได้ เช่น สร้างบรรยากาศสร้าง engagement หรือแม้แต่เรื่องการรักษาความปลอดภัยบางอย่าง แต่การจะใช้ฐาน LIE นี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่านึกจะอ้างก็อ้างได้เลยนะคะ กฎหมายกำหนดว่าต้องมีการทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินและชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบก่อน หรือที่เรียกกันว่า legitimate interest assessment หรือ LIA ค่ะ
LIA การประเมินและชั่งน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
คือต้องเอาประโยชน์ที่ผู้จัดงานคาดว่าจะได้รับ มาชั่งกับสิทธิขั้นพื้นฐานในข้อมูลส่วนบุคคล หรือพูดง่ายๆ คือความเป็นส่วนตัวของคนที่จะถูกถ่าย ว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วการชั่งน้ำหนักนี่เขาต้องพิจารณาจากอะไรบ้างครับ
คือถ้าอิงตามแนวทางสากลอย่างของ ICO ที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของอังกฤษ ซึ่งหลักการมันสอดคล้องกับ PDPA GDPR นะคะ มันจะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ ในการทำ LIA ค่ะ ขั้นแรกคือทดสอบวัตถุประสงค์ Purpose Test ดูว่าประโยชน์ที่ผู้จัดอ้างเนี่ย มันชอบด้วยกฎหมายจริง ๆ หรือเปล่า อย่างกรณี Kiss Cam ถ้าอ้างว่าเพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนาน อันนี้ก็น่าจะถือว่าชอบด้วยกฎหมายนะคะ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
ครับครับ อันนี้น่าจะผ่าน
ขั้นที่ 2 คือทดสอบความจำเป็น necessity test คือต้องดูว่าการประมวลผลข้อมูลหรือการถ่ายภาพขึ้นจอเนี่ย มันจำเป็นจริงๆไหม เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่อ้างไว้ ตรงนี้อาจจะมีการโต้แย้งได้ แต่ผู้จัดก็อาจจะบอกว่ามันจำเป็นนะ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมแบบ real time ในงาน
อืม ก็พอฟังขึ้นครับ
และขั้นสุดท้ายซึ่งสำคัญและซับซ้อนที่สุดคือ ทดสอบการชั่งน้ำหนัก balancing test ค่ะ คือต้องมาดูว่าสิทธิและความเป็นส่วนตัวของบุคคลที่ถูกถ่ายเนี่ย มันมีความสำคัญเหนือกว่าประโยชน์ที่ผู้จัดจะได้รับหรือเปล่า
จุดนี้เองสินะครับ ที่มันเป็นประเด็นมาก ๆ ในเคสนี้
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยที่ต้องเอามาพิจารณาในขั้นตอนนี้มีเยอะมาก เช่น ลักษณะของสถานที่จัดงาน คือเป็นงานสาธารณะ ความคาดหวังในความเป็นส่วนตัวของคนมันอาจจะต่ำกว่าอยู่ในบ้านตัวเอง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ความยากง่ายในการขอความยินยอม จากคนจำนวนมากแบบ real time ในคอนเสิร์ต ซึ่งมันก็ยากจริง ๆ
ครับ อันนี้เข้าใจได้
แต่ปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ถูกถ่าย ซึ่งในเคสของ CEO กับ HR เนี่ย โอ้โห ผลกระทบมันรุนแรงมากจริง ๆ ถึงขั้นเสียงาน เสียชื่อเสียง ถูกวิจารณ์หนักมาก
ครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่าผลกระทบสูงมาก
และอีกอย่างที่ต้องดูคือผู้จัดงานเนี่ย มีมาตรการลดผลกระทบต่อความเป็นส่วนตัวของคนดูเพียงพอหรือเปล่า เช่น มีการแจ้งเตือนเรื่องการถ่ายภาพ privacy notice ที่ชัดเจน เข้าใจง่าย ก่อนเข้างาน หรือตามจุดต่างๆ ในงานไหม การควบคุมกล้อง การเลือกภาพขึ้นจอ มีความระมัดระวังคำนึงถึงความรู้สึกของคนในภาพมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญมากๆ ในเคสนี้คือ มีการแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เพิ่มเติมที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับบุคคลในภาพหรือเปล่า อย่างที่คริส มาร์ตินพูดแซวออกไปเนี่ย อันนี้ยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงทางกฎหมายให้กับผู้จัดงานอย่างมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การฉายภาพเฉยๆแล้ว
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าต่อให้เป็นที่สาธารณะ และผู้จัดอาจจะอ้างฐาน LI ได้เนี่ย แต่บริบทของการถ่ายวิธีการนำเสนอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีการใส่คอมเมนต์หรือคำพูดที่อาจจะเสียหายเข้าไปด้วยเนี่ย มันมีผลอย่างมากต่อการชั่งน้ำหนัก และความเสี่ยงทางกฎหมายของผู้จัดเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การกระทำที่เกินเลยไปจากการแค่ฉายภาพเพื่อสร้างบรรยากาศ มันเพิ่มน้ำหนักให้กับฝั่งสิทธิและความเป็นส่วนตัวของบุคคลมากขึ้นเยอะเลย
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยการถ่ายรูปติดคนอื่นในที่สาธารณะ ถ้าทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้หากำไร ก็ไม่น่าจะผิด PDPA โดยอัตโนมัติ แต่ก็ต้องระวังกฎหมายอื่น ๆ อยู่ดี เช่น ถ้าถ่ายแล้วเอาไปโพสต์หมิ่นประมาททำให้เขาเสียหาย อันนั้นก็ผิดกฎหมายอื่นไป
ใช่ค่ะ หลักการประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องแยก PDPA กับกฎหมายอื่น ๆ เช่น ละเมิดหรือหมิ่นประมาทออกจากกันด้วย ส่วนสำหรับผู้จัดงานอย่างกรณี Kiss Cam เนี่ย การจะอ้างฐาน legitimate interest แม้จะเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ก็มีความเสี่ยงสูงมาก ต้องมีการทำ LIA อย่างรอบคอบจริง ๆ ต้องมีมาตรการลดผลกระทบที่ชัดเจน การสื่อสารที่โปร่งใส อย่างการมี privacy notice ที่คนเข้าใจง่าย ๆ เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการกระทำหรือคำพูดใด ๆ ที่อาจจะไปละเมิดความเป็นส่วนตัว หรือสร้างความเสียหายกับบุคคลที่อยู่ในภาพค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจเรื่อง PDPA กับการถ่ายภาพในที่สาธารณะ โดยเฉพาะเคส คิสแคม นี่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ จริง ๆ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้ฉุกคิดต่อไปอีกนะคะว่า นอกเหนือจากข้อกฎหมายแล้วเนี่ย ในยุคที่แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมจะเป็นไวรัลได้ในพริบตาแบบเนี้ยเอ๊ะเส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างความบันเทิงสาธารณะ กับการเคารพความเป็นส่วนตัวของบุคคลเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกิจกรรมที่ดูเพลินๆเหมือนจะสนุกสนุกๆไม่น่ามีอะไร อย่างคิสแคมเนี่ย มันกลับสามารถส่งผลกระทบที่รุนแรง เปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยจริง ๆ ก็นับเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราทุกคนอาจจะต้องเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ ว่าในฐานะสังคมเราจะสร้างสมดุลตรงนี้กันยังไง ในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.